เนื้อสวยอ่ะ
โอ้สวยมาก
อ่ะกลับมาครับ
โอ้ยอย่างนี้ไม่แตกแน่
โอ้ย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 
เรากลับมาปาดโชว์เนื้อสับปะรดครับอาจารย์
อันนี้ขอโทษครับฝากเปลือกครับ
อาจารย์แหมอาจารย์ฝากเปลือกนะครับ ผมอยากอยากได้เนื้อครับ
ท่านที่เคารพครับ
โอเค
นี่เอาเจมทานด้วยกันสิ
อาจารย์ไปแล้วนะครับเนี่ยนะครับ
เว้ย
นี่ครับดูเนื้อเป็นไงฮะอาจารย์
รสชาตินะครับ
ครับ
ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเขาพูดกันง่ายๆว่าความหวาน อมเปรี้ยวนิดเดียว เปรี้ยวติดปลายลิ้นนิดเดียวแต่ถามว่านี่คือรสชาติของสับปะรดที่ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าเป็นไงครับ สีผิวเป็นไงครับดูแล้วนี่มันไม่มีเคมี
ครับนี่เรากินสดๆที่
นะครับ กินสดๆเลย
ที่ไร่เลย
กลางไร่กลางสวน
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าพอไม่มีเคมีเรากินสนิทใจ
ครับ
นะครับที่สำคัญคือท่านผู้บริโภคก็จะได้บริโภคนะครับสับปะรดที่เป็นสับปะรดเคยไปกินตามโรงแรมในกรุงเทพ
ครับ
สับปะรดมันเขาเรียกมันมันฉ่ำเกินอะ
อืม
คล้ายๆมันมีเคมงเคมีแล้วเขาเรียกอะไรนะมันมันมันระเบิดอะเนาะมันระเบิดอะ
มันระเบิด
แล้วก็เอาไปขายเรามันระเบิดแล้วมันก็เหมือนเน่าเน่าช้ำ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 ยังไงไม่ทราบนะครับแต่อันเนี้ยรสชาติเขา
ครับอาจารย์ขอขอรีวิวรสชาติอีกทีหนึ่งครับรสชาติอะไรนำครับ
รสชาติเนี่ยนะครับ หวานนำ
ครับ
นะครับเปรี้ยวแตะปลายลิ้นนิดเดียว
ครับ
แต่หวานเนี่ยมันได้ตั้งแต่โคนลิ้นจนถึงขอบลิ้นนะฮะ
ครับ
และไอ้ปลายลิ้นเนี่ยไปเจอเปรี้ยวนิดหน่อย
ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าพอลิ้มรสไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้ถึงเอนไซม์ของมันนะครับมันทำให้ได้กระทุ้งลิ้นเราเบาๆอ่ะ
อืม ครับ
คือความเปรี้ยวของมันไม่กระทุ้งลิ้นแรงนะครับ
ครับ
เนี่ยถ้ามีพริกกับเกลือสักนิดนะ
ครับ
โอ้โหรสชาติอาจารย์ยิ่งบอกตรงๆอร่อยจริงๆ
ครับ เนี่ยนะครับ คือเราฟังอาจารย์บิวนะครับเราดูข้างๆครับน้ำลายไหลเยิ้มครับดูครับนี่ครับดูเจี๊ยบ แล้วเธอก็แย่งชิ้นใหญ่พี่ไปนะครับโอเคแล้วครับเราได้มาแล้วอ่ะเจี๊ยบเจี๊ยบลองดู
สี่เดือนครับ
ทุเรียนสามเดือน
ยังไม่สี่เดือนยังไม่สี่เดือน
ทุเรียนอะไร
เอ้ย สับรดสับรด
สับหลอดสับหลอด
สับปะรด
สับรด
สับปะรด
สับปะรดสามเดือนกว่านะคะ
อืม
หลายท่านโอ้ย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 
ครับ
นิ้ว โอ้โหหันไม่ได้ดูอ่ะ
เทสก่อน เทสก่อนนะครับ
อืม
โอ้ย มากินสับปะรดเกือบนิ้วหาย
โอ้ ผมผมผมเดี๋ยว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 อีกอีกอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับขอขออีกนิดนึงนะครับ
มีดก็คมคม
ยอด
หวานครับหวานหวานนี่ครับ
นี่นะ มาลอง
เราได้ชิ้นใหญ่มารีวิวแล้ว อารมณ์แบบ
อร่อยมาก
อร่อยแบบมันอร่อยจริงๆ
สามเดือนกว่านะคะสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าปกติปกติสามเดือนนี่เขาเก็บกันหรือยังครับ
ไม่เรากะว่าต้องเปรี้ยว
ยัง
ยัง
ปกติกิน
เปรี้ยวเปรี้ยวแบบเจ็บลิ้นอะอะไรเงี้ย
พี่จะเลือกปกติกี่เดือนถึงจะกินได้แบบเนี้ย
น้องยกเลย
รสชาติดีครับ
ทั้งแกนเลย
อืม
สี่เดือนครึ่ง
แกนก็กินได้ได้อย่างเงี้ย
ปกติสี่เดือนครึ่ง
สี่เดือนครึ่งนะคะสี่เดือน
หวานมาก
ทำไมมันไม่กัดลิ้นอ่ะ
ครึ่งแต่อันนี้แค่
พันมันไม่กัด
กี่เดือน
สามเดือน
อยู่แล้ว
สามเดือน
เศษๆนะคะ ยังไม่ถึงสี่เดือนนะคะ
สามเดือนหน่อยๆนะครับ นี่ครับ
ไม่ไม่กัด
ไม่พันมันไม่กัดลิ้นอยู่แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ใน
อืมไม่กัดแล้วจะ
อืม
คลิปที่เขาปอกอ่ะจะใส่ไว้ตอนท้ายเพิ่มไปอีก
เขาต้องปาดตาดำๆนี่นะเขาควานออกมาเทียเนี่ย
อืม
ก็เป็นเหมือนเป็นสกู๊ป
ตัวตัวนั้นตัวกัด
แยกออกมาไว้ตอน
อันนี้เป็นการแบบ คุยเรื่องคุยเรื่องเนื้อหาของคลิปนะครับจะไปตัดต่อเรื่องของเรื่องของน้อง
เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปคู่ก่อน
เศษยังไม่
น้องซีนะครับ รสชาติ มันไม่ใช่หวานแบบไม่ได้หวานกระโดดอะไรแบบนั้นคือมันแบบ คือมันมันอร่อยมันอร่อยแบบ
เนื้อผ่านครับใช้ได้
หืม อร่อย ไม่มีอาการกัดลิ้นจริง
โอเค
อร่อย อืม
เมื่อกี้พูดคุยโอเคไหม
โอเคครับ
ครบถ้วนนะ
โอเคนะครับ เราได้เห็นครบแล้วอาจารย์
ตรงไหนตรงไหนไม่ดีอะไรไงเดี๋ยวผมตัด
เมื่อกี้ พี่ พี่เบิ้มดูโอเคไหม
โอเคอยู่ครับ
โอเคนะครับ เพราะว่าให้พี่เบิ้มเป็น ผู้กำกับ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมชิมละอร่อย confirm ว่าอร่อยจริงๆนะครับ มันแบบ มันมันแบบ มันไม่ใช่แบบที่เคยกินมันแบบ มันสดแล้วก็มันไม่กัดลิ้นนะครับ แล้วที่สำคัญคือ มันไม่ใช่หวานโดดแล้วไม่ได้เปรี้ยวโดดนะครับ แต่มันแบบ มันได้รสชาติแบบกลมกล่อมแบบพูดไม่ถูกแต่แบบเอออร่อยพูดได้คำเดียวว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปไอ้ที่เขาฉีด ส่วนเมื่อกี้ตรงนู้นนะครับ ตรงตรงที่เราลงครั้งแรกเนี่ยเขาฉีดไปแค่ครั้งเดียว แต่ความตั้งใจคือพี่เขาไม่อยากฉีดนะครับ แต่ว่าพอดีว่าลูกน้องฉีดไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ให้ฉีดนะครับ จากนั้นก็มาฉีดที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ฉีดไปสี่ครั้งนะครับ เราจะไปดูไอ้ที่ฉีดแค่ครั้งเดียวกับฉีดต่อเนื่องนะครับสามครั้งเนี่ยจะจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปเป็นเทียบให้ดูระหว่าง before and after นะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ